สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็มาถึง พิธีผสมกบตอนตอนที่สี่แล้วเนาะ ตอนที่สี่ คราวนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง เลือกเวลานะครับ ผสมตอนไหนดีนะครับผมช่วงไหนดีนะครับ คือ ขบวนการในการฟักจากไข่เขานะครับ มันจะใช้เวลาประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับหลังจากที่ออกจากท้องแม่นะครับผม ก็คือ คลอดปุ๊บแล้วก็นับไปเลยวันหนึ่งนะครับ ก็จะออกออกเป็นตัวฟักเป็นตัวจากไข่นะครับ คราวนี้ปัจจัยสำคัญนะครับผมก็คือแดดนะครับก็คือแดด ก็เวลาที่เราจะทำการผสมพันธุ์เราก็ต้องดูพยากรณ์อากาศนะครับว่าฝนจะตกไหมฟ้าครึ้มไหมนะครับแต่ถ้ามีแดดดีเนี่ยก็ผสมเลยครับไม่เป็นไรยิ่งยิ่งเป็นตัวไวนะครับผม แต่ถ้าฟ้าครึ้ม <coughs> ถ้าฟ้าครึ้มปุ๊บเนี่ย การเป็นตัวเขาก็จะอาจจะ เลยยี่สิบสี่ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ ก็คือ อาจจะข้ามวันก็ก็ก็เป็นตัวแล้วก็เติบโตช้านะครับ เติบโตช้าคือเขาจะพองตัวออกมาช้าค่อนข้างช้า แล้วก็ฟักค่อนข้างช้านะครับผม แต่ถ้าแดดดีนี่ก็โอเคเลยครับคือเลือกวันที่ว่าฟ้าไม่ครึ้มนะครับในการผสมพันธุ์นะครับ ดูพยากรณ์อากาศนิดนึงนะครับผม ก็จะประมาณนี้เนาะส่วนการเลือกเลือกเวลา <coughs> นะครับ ก็อันนี้ก็บ่อนี้ก็วันที่สองแล้ว พรุ่งนี้ก็ตากตากแดดอีกวันหนึ่งก็ ผมก็จะดูดู ท้องฟ้าด้วยนะครับว่า ว่ามันจะโอเคหรือเปล่านะครับนะครับเพราะว่าช่วงนี้เห็นประกาศพายุเข้าสามวันนะครับผมก็จะดูอีกทีว่า เอ่อถ้าถ้าถ้าพายุเข้าก็อาจจะเลื่อนนะครับผมเลื่อนอีกสักวันสองวันครับดูสถานการณ์ฟ้าปิดฟ้าเปิดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราผสมพันธุ์ออกมาปุ๊บ ท้องฟ้านะครับถ้าท้องฟ้าปิดปุ๊บเนี่ย ท้องฟ้าปิดปุ๊บเนี่ยมันมันจะทำให้ให้ เกิดเป็นตัวช้าแล้วก็มีโอกาส ที่จะไข่เน่านะครับผม ไข่เน่านะครับ <coughs> ถ้าไข่เน่าเราก็ต้อง ทำความสะอาดบ่อแล้วก็ ทำทำใหม่นะครับผมเริ่มใหม่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ วิธีการเลือกเวลานะครับ เลือกเวลาในการผสมพันธุ์นะครับ ดูท้องฟ้าให้ดีนะครับผม เป็นหลักเลยนะครับผมท้องฟ้า เพราะว่าเรื่องนี้เราก็พูดถึงเรื่องเรื่องเอ่อ เรื่องโรค เรื่องการเตรียมบ่อเรื่องอะไรแล้วก็ ก็ อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม ก็คือ ก็จบที่ตรงนั้นนะครับผม ก็ รอดูนะครับผมว่าตอนที่ผสมพันธุ์จะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเนาะ ก็เดี๋ยวดูพรุ่งนี้จะมีเรื่องอะไรมามามาคุยกันนะครับผมคุยกันเพื่อแบ่งแบ่งแบ่งปันนะครับเผื่อเป็นรายได้นะครับรายได้เสริมนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับผม